โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมขุนโดมินิกวันนี้ เราอยู่กับเกม One Piece Bounty Rush นะครับผม <coughs> ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนล็อกอินนะผมเกี่ยวกับการเชื่อมต่อเวลาเราซื้อเครื่องใหม่ หรือว่าโทรศัพท์หายหรือว่าเราจะโหลดเกมใหม่แล้วแบบเราไม่อยากเริ่มเล่นใหม่นะผมเราจะมีบัญชีเชื่อมก็คือเชื่อมกับ Facebook นะผม ซึ่งมันเชื่อมกับ Facebook ได้แล้วก็สามารถเชื่อมกับบันไดนำโคนะผมแบบใส่รหัสเอาไว้นะครับผม ก็ไปตรงที่สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับผม แล้วเราก็ไปตรง Turn for Data นะครับผม ผมก็ไม่รู้อ่านถูกป่ะ เราไปตรงนั้นนะครับผม Turn for Data แล้วเราก็ไปดูนะครับผม แล้วมันก็จะมีเนี่ยครับผม มีให้เลือกคำว่า Position กับ Astro ไอ ดี ครับผม ซึ่งไอ้ตรงกลางอ่ะ บรรทัดที่สองนะผม มันจะให้เราใส่รหัสเอาไว้กี่ตัวประมาณสี่ตัวนะครับผมสี่ห้าตัวนะครับผม แล้วพอเราลบเกมแล้วเราโหลดใหม่เราลองมาใส่รหัสที่เราจดเอาไว้มันก็จะกลับมาเป็น ไอ ดี หลักของเรานะครับผม ส่วนลิงก์กับ Facebook กดแล้วก็เชื่อมต่อกับ Facebook เรียบร้อยเลยครับผม แล้วก็บัญชีนี้ก็จะเชื่อมต่อกับ Facebook เวลาเราลบเกมเราโหลดเกม ข้อมูลของเราจะได้ไม่หายไปนะครับผมไม่ต้องเริ่มเล่นใหม่นะ โอเคก็ฝากมาแค่นี้นะผมก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ